ทำลอยหน้าลอยตา
จ้าอาบละเอ่อ สวัสดีวันนี้วันมาฆบูชา นะครับ โมทนาบุญที่พุทธศาสนิกชนไปทำบุญตักบาตรกัน วันนี้ส่วนลูกสาวพ่อจ๋ากับแม่จ๋าที่เราพ่อจ๋าเนี่ยต้องมาถ่ายรายการช่วยเหลือคนเมื่อคืนก็กลับมาถึงที่นี่ก็เที่ยงคืนป่านอนเลยพ่อจ๋านอนเลย
พี่พี่ตีหนึ่งกว่า
พ่อจ๋านอนเลยพ่อจ๋าเพลียไม่ไหว
ตีหนึ่งกว่า
หมดแรงเลย วันนี้ก็ถ่ายอีกสองเทป
ไปบ้านหลบบ้านหลบไอครับ
วันนี้ถ่ายอีกสองเทป
งอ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 ชองอชองอชองอ
เมื่อกี้ลูกสาวเขางอนแม่เขาอยู่เพราะว่า ป้าย่ากับป้าหวิงเนี่ย ทำให้เขาไม่เห็นแม่งอน งอนหนักเลยเด็กตัวแค่นี้งอน ใครงอนลูก
อะไรกันนะ
แอคอยู่พักหนึ่งนะบนปี้ฝ่าแม่จะง้อสำเร็จ โอ้ เด็กอะไรเนี่ยตัวแค่นี้รู้จักงอนเนี่ย
รักกันนะ ไม่สนเลยฮัจ้า
อ่ะซบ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  อ่ะกอดพ่อจ๋ายากอดพ่อจ๋าไง
งอนะงอนะ
อ่ะกอดพ่อจ๋างอนแม่กอดกอดพ่อจ๋างอนแม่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 งอนงอนไงทำไงโอ้งอนโอ้หายใจแรงหรืองอนนะ โอ้ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยโอ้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  ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย
นี่นะ
ว่าไง
นี่นะ ตบเลย
โอ้โอ้
นี่นะ นี่นะ โอเคไม่สนใจหนึ่ง
ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย
สองสามจ้าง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 น้องเคยเห็นจ้างหรือเปล่าจ้าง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 น้องเคยเห็นจ้างหรือเปล่า
เขาร้องเพลงนี้ง้อได้สำเร็จหมดอ่ะ
อะดุย ใช่สำเร็จ
อ่ะ
เต่าเต่าเต่าจ้าเต่ามันมีจีกา จ้าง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 น้องเคยเห็นจ้างอ้าเปล่า
อ่ะ
อาจ้าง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 น้องเคยเห็นจ้างอ้าเปล่าอ้าเปล่าอ้าเปล่า
เอา เอาไปเลยเอาไปเลยพ่อเจ็บแขนแล้ว เอาแม่จ๋า
จ้าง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 ไม่มาเฮ้ย
งอนอยู่
ยังง้อไม่สำเร็จเหรอ
งอนอยู่ ยังไม่ไป
ขอโทษ งององอ
เอ้ยไม่เอางอนอยู่ไม่เอางอน
งอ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  เอารักกันไหม เอารักแม่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จ๋าอยู่กับลูกนะไม่ขยี้ไม่ขยี้ครับ
อาจารย์จาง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 น้องเคยเห็นจางหรือเปล่าปะอ้าเปล่าอาจารย์อ้าเปล่าอาจารย์อ้าเปล่ารักกันไหมจ๊ะ
ไม่ขยี้
รักไหมพี่เจี๊ยบไปไหนพี่เจี๊ยบบอกว่าไง ไอ้ตุ๊กหมู ไม่ใช่อ๋อ ไปงอเยี่ยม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 
อืม
งอกันดีหรือโป้งดีหรือโป้ง
โกรธอยู่
โกรธรักแม่ไหม
โอ้ทำไมทำไม
แม่กอดอุ้มหน่อยค่ะคิดถึง
อ่ะไปให้อยู่แม่
แม่ไหมอาจารย์จาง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 น้องเคยเห็นจางหรือเปล่าอะก็ปุ๋ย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 ก็ไม่เอาด้วย
ไม่เอาไม่เอางอน โอ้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 ครับครับครับปลอดภัยปลอดภัยครับ
ปลอดภัยด้วย
ไม่ไม่เขาบอกให้ปลอดภัยอยู่กับพ่อจ๋าปลอดภัยโอ้โอ้
อ๋อ งอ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 ชอบงอช่วยมุ้ยช่วยมุ้ยของแม่อ๋อไม่ได้อีกแล้วน้องเอ้ย
อ่ะแม่อุ้มมาอยู่กับแม่มา
มาหาแม่มา
แม่ ยิ้มด้วย เอาหน้าออกไปแล้วก็ออกมาแล้วก็ยิ้มเออมันหลอกแม่อ่ะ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 อยู่แม่
มาหาแม่มาหาแม่มาหาแม่มา
หาแม่
มาไหม มามามา
ไม่หลอกไม่หลอก
เคยเห็นช้างหรือเปล่า
โอ้ย
จุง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 
ระวังเลยเล่นหนักเล่นแรงอยู่เลยเลย
อ่าต่อไปแม่บอกเลยให้แม่ง้อสำเร็จใช่ไหม พ่อไม่อยู่แล้ว พ่อจ๋าไปทำงานแล้วเราพร้อมไหมพร้อมโชว์ให้พ่อพ่อแม่ดูยังไม่ยืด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  วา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 วพร้อมยัง พ่อไม่อยู่ พ่อไม่อยู่ พ่อไม่อยู่ต้องไงหนึ่งสองสามจริงจริงจริงอ่ะจ๊ะจริงจริงจริงอ่ะจ๊ะจริงอ่ะจ๊ะจริงอ่ะจ๊ะเริ่มพร้อมยังพร้อมไหมคะชนไม่อยู่พ่อไม่อยู่แล้วไปแล้วลูกพ่อจ๋าทำงานแล้วเขาไล่ไปแล้ว เฮ้ยเอาไงดีเต้นไหมอ่ะพ่อพ่อแม่แม่สวัสดีค่ะมือตรงด้วยมือตรงสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ้วงตุ้งมารายงานตัวค่ะอ้วงตุ้งจะเต้นเลยนะคะสองสามสี่จริงจริงจริงอ่ะจริงจริงจริงอ่ะจ๊ะจริงจริงไม่พ่อไม่อยู่ ไม่มีใครอยู่เราอยู่กันสองคนจริงจริงจริงอ่ะจริงจริงจริงอ่ะจ๊ะจริงจริงอ่ะจ๊ะจริงจริงไม่มี จริงจริงจริงอ่ะจ๊ะจ๊ะจริงไม่จริงด้วย มันยังไงโอ้ยพี่เจี๊ยบคุณต๋องมาแล้วพี่เจี๊ยบคุณต๋องเนี่ยออกมาแล้วลูก
ถอยเมื่อไหร่
อันตรายอ่ะคุณต๋องพาไปไหน
โอ้ยหิวกาแฟจังเลย หิวกาแฟจังเลย
จริงจ้าจ๊ะจริงจ้าจ๊ะจริงจ้าจ้า จ้า
ว่า
จ้าจ๊ะจริงจ้า
ไอ้อุ้ยลุงสองซื้อกาแฟแล้ว
ไปเว้นป่ะ
เอาจะไปเล่นอีกแล้ว
ไปเว้นป่ะไปเว้นป่ะ
เฮ้ย
ไปเว้น
เฮ้ยไปเล่นซื้อแซ่บ
ยังไงดีวะ ไปป่ะ
นิดนึงนิดนึง
ไปหรือเปล่า
เอาไปลุงต๋องไหมอ่ะ
ไปไปไปเว้น
ไปเว้นเหรอ
ไปเว้น
อ๋อ bye bye ลูก เอา bye bye ไปเว้น
ไม่เอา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 
ไม่ไป อะไรวะ
แรงแรง
ปกติไป
อ่ะจุ๋ยจุ๋ย รักแม่ไหมรักแม่ไหมรักแม่จิรักแม่จิ
ไปเว้นเปล่าลุงต๋องไปเว้นเนี่ย
ไปเว้นไหม
ไปเปล่า
คันหูลูกคันหูหลังไม่เลย
ไม่รู้เป็นอย่างไร คันหูไม่รู้เป็นอะไร
จึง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 อ่ะจึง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 
เดี๋ยว
อีกเหรอ
เล่นนะเล่นเป็นนะ หันมาแย่เขา
เช็ดหูก็เช็ดทุกเช้านะไม่คันเลย ไม่เอาเหรออาการหัวต่อเลยอ๋อหัวก็คันกันจึงมุ้งจึงมุ้งจึงมุ้งจึงจึงมุ้งจึงใช่ไหมทำสวัสดีตาปิ๊งปิ๊งกันตาเล็กตาน้อยใครว่าว่าแม่เถอะตาหวานหน่อยค่ะ ตาเล็กตาน้อยหน่อยค่ะ
อ่ะอุปกรณ์ถ่ายหนังหลุดแล้ว
อุปกรณ์ถ่ายหนังหลุด
อยู่ตรงไหนวะเนี่ยอันเลยสองอันเลย
สองอันเลยนะเออสวยมากอะสวยมากอะเก่งมากอะตุยมุยตุยมุยตุยมุยอะตุยตุยมุยตุยมุยตุยมุยตุยเช็ดปากหน่อยค่ะ
ไปอยู่ในรูมาเจ๊ ฮะ
อะไรอะ
เลี้ยงอยู่ในรูอ่ะ
รูพ่อไง
ตุ้ยหนุ่ยตุ้ยนุ้ยตุ้ยหมุยตุ้ยมุย อ๋อ
อ๋อในถ้ำ พูด เออพูดให้มันดูดีหน่อยดิถ้ำเพิ่ม โอ้โหรูเลยอะไรก็ไม่รู้ถึงกับรูปูไม่ได้ เออรูปูรูงูไม่ได้
ปูรูงู
เออเอาถ้ำหน่อยให้ดูว่ามันอลังการสักนิดนึง
บ่ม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 
อุ้ยตายเลย
เช็ดปากหน่อยค่ะ เช็ดปากหน่อยค่ะลูกอ่ะเนี่ยอ่ะ ทิ้ง เช็ดค่ะเช็ดเช็ดไหม
เช็ดมือ
เช็ดปากไง
เช็ดมือเช็ดมือ
เช็ดปากให้ก่อนเลย
ทิ้งแล้วไม่เอาละ
อ่าเช็ดเอาเอาไอ้ผืนเช็ดปากหน่อยค่ะ
เช็ดปากเช็ดปากก่อน
อ่า
เช็ดปากไง
เช็ดเช็ดยังเช็ดยัง
เช็ดปากก่อน
เช็ดมือมันเช็ดมือไม่เช็ดปากอ่ะทิ้งเลยทิ้งเลย
ปกติรับผ้าปุ๊บไปเช็ดปากแหมไม่ได้ทิ้งอ่ะ
ทิ้งแล้ว
อ่ะพ่อหยิบมาใหม่ผืนนึงอ่ะหยิบผืนนึงมาแล้วลูก
ผืนนี้เช็ดปาก
เช็ดปาก อ่าเช็ดเสร็จยัง เออทิ้ง
ด่าใคร
ด่าไม่ด่า
ด่าใครลูก
ป้า
อ๋อ
ไม่ด่าบนบน
เขาโกงเขาไม่เคยด่า อ่ะลูกก็คือ
พูดให้ดูดีหน่อยก็ไม่ได้โอ้โห
เช็ดปากเลย
เช็ดปาก
น้องเขาไม่พูด
เช็ดเช็ดยัง
บ่นหรอก
ทิ้ง ทิ้งลูก
เราจะเรียกพี่ยาย่าทุกทีแหละแล้วเขาเรียกป้าเจี๊ยบทุกครั้งเลยเวลาอาบน้ำให้เป็นอย่างนี้แหละ
น้อง
เช็ดปากก่อนลูกเช็ดปากก่อน
เช็ดยักเราทิ้งก่อนเนี่ยเช็ดก่อนสิลูก
อ่ะเช็ดเช็ดปากทำไงเช็ดปากแล้วเพราะว่าไง
ปากอยู่ไหนปากอยู่ไหนเช็ดปากนี้ปากเช็ดปากเช็ดปากค่ะ เหม็นไหม เครียด ทูจ้า อ่ะทูจ้าพ่อแม่ละไปละเดี๋ยวไปทำงานต่อละทูจ้าเดี๋ยวคืนนี้ก็มานอนที่นี่ต่อใช่ไหมคะพรุ่งนี้ก็ไปเผาผีต่ออีกวันก็ไปงานแต่งต่อ อะไรนะ โอ้พรุ่งนี้ไปโรงพยาบาลก่อน ตอนเช้าไปโรงพยาบาลก่อนจ้าพรุ่งนี้ไปโรงพยาบาลใกล้ๆก่อนจ้า ตอนเช้าไปโรงพยาบาลก่อนนะจ๊ะ หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ อันน้องจะไปแล้วนะคะไปช่วยพ่อจ๋าแม่จ๋าทำงานจ้ะ อ่ะโชว์สเต็ปต่อไป หนึ่งสองสามจ้าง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 น้องเคยเห็นจ้างหรือเปล่าร้องเลยปากเลยปาก
น้องรำคาญแม่น้องบอก
จ้างน้อง
อ่ะอุปกรณ์ถ่ายหนังหลุด
มึง
อุปกรณ์ถ่ายหนังหลุดอุปกรณ์ถ่ายหนังหลุดแล้วลูก
ใส่เป็นเรดาร์
เยอะเหลือเกิน
เต็มหัว
กูไปไม่ถูกเลย
เต็ม
เพลงให้
เต็มหัว
แม่ฟังปากด้วยปากทำปากด้วยหนึ่งสองสามไปช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าอ่ะช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าเอามันไม่ร้องช้างมันยังไม่มาเหรอลูกช้าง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 อยู่บนเพดานน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าน้องไม่เห็นใช่ไหม ช้าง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 คือแบตอ่อนหน่อยนิดนึงนะเพราะแบตตื่นเช้า แบตกินนมแล้วหกโมงเช้าแล้วแบตจะจะ slow แบตไหนแม่ดู อาจารย์จาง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 น้องเคยเห็นช้าง
พอแล้วช้างพอแล้ว
ช้างพอแล้วช้างพอแล้ว
ตุยมุย
หลายเชือกแล้ว
ตุยมุยตุยมุยตุยมุยอะจุยมุยตุยมุยตุยมุยตุยมุยอะตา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 อาจารย์อาจารย์อาจารย์น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
เนี่ยอย่าเดินผ่านกล้องบ่อยนะ
มึงอะ โอเคขอบคุณทุกคนค่ะ
เอามันลูกก็
มา
มาปิดแล้ว
พี่นอน